สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ chindasri creator นะครับพาท่านนะครับมาดู โซล่าเซลล์นะครับก็จะมีแผง และมีตู้ ควบคุมนะครับในตู้ก็จะมีนะครับ charger นะครับขนาด สามสิบ แอมป์นะครับปลั๊กไฟ สวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับขนาด สิบสองโวลต์นะครับ ห้า แอมป์ หนึ่งอันนะครับ นี่คือแผงควบคุมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ส่วนแผงนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับขนาด สามสิบ วัตต์ สิบแปด โวลต์ นะครับต่อ ลงไปนะครับเพื่อ แก้ฮวงจุ้ยนะครับ หน้าบ้านสามแพร่งนะครับก็จะมีหน้าบ้านก็จะมีติด กับเสาไฟนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับนี่คือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ติด น้ำพุนะครับ แก้ฮวงจุ้ยนะครับ ทางสามแพร่งนะครับหรือว่าทาง ที่ผ่านนะครับบ้านติด ทางสามแพร่งนะครับก็ควรติดนะครับเพื่อ แก้ นะครับหรือเสริมดวงชะตานะครับหรือเสริม ให้ครอบครัวนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีโชคลาภนะครับ เปลี่ยนจาก ร้อนมาเป็นเย็นนะครับจากเย็นก็ให้มีทรัพย์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
วันที่ยี่สิบแปด ทางทางตายตัดตีเอา ปัดเลยละ เลยเอาเนาะ เออบอลบอลเยอะแต่ว่า เออแต่ว่าตายโตบนยังก็บานนะเองแต่ตอนนั้นโตบนบอลเนาะ ใช่ใช่อย่างนี้ ตาย ตายนะตายตาย มุนมุนโกไทยมุนเวียไปมา